น้องกลัวใครกลัวใครชื่ออะไรชื่ออะไรไม,ะไ,มไม่คนที่น้องกลัวชื่ออะไรเชิดมาน้องกลัวเชิดเหรอน้องเชิดเนี่ยอยู่ร้องไห้เนี่ยเชิดโอเคน้องเชิดอยู่ยูร้องไห้โนโน่เนาะยู่ไม่เอาใครคะเชิด <Okay. S 1> ไม่เอาเชิด <laughs> เจอดูยูร้องไม่ร้องค่ะยูยูไม่กลัวแล้วเนาะบอกลุงเชิดไปเลยไหม <Hey. S 1> ไ,หไปเลยออะพูดยังไงไปเลยไปเลยไม่มีอลิอยากแกล้งไม่มีใช่ไหมลูก <Hey. S 1> อยากแกล้ง <laughs> <laughs> อยากแกล้งไม่เอาใครนะน้องไม่เอาใครคะไหนบอกมาม้แล้วมามิจัดก,การให้ <laughs> น้องไม่เอาใครบอกก่อนอ้า <laughs> น้แต่น้องไม่เอาใครน้องกลัวใครกลัวใครเชื่ออะไรเชื่ออะไรไม่คนที่น้องกลัวเชื่ออะไรเชิดมาน้องกลัวเชิดเหรอ